สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ ตี 2:55นะครับ ยังไม่มีใครมาสักคน วอร์มก่อนนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะวิ่ง วันนี้ก็ลองรัน น่าจะสัก30 โลขึ้นนะครับ
อ้าวเดินไปเลยเลยไปเลย ไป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 
ตอนแรกเราจะมาวนที่สะพานพระนั่งเกล้าใช่ไหมครับ
อุ้ย
แล้วแต่ว่าตอนนี้
กี่ขวดอ่ะเดี๋ยว
เราไปไหนอะครับ ตอนนี้เราถึงไหนแล้วครับ
ฮะ นี่ทางขึ้น สะพานเจษฎาบดินทร์ครับ
พูดให้มันไอ้นี่หน่อยครับอย่าติดติดขัดขัดครับ
ฮะทางขึ้น
ทางขึ้นสะพานเจษฎาบดินทร์ค่ะ
เจษฎาบดินทร์ครับ
<laughs>
ไม่น่ามาโผล่นี่ยังงงๆอยู่
ใกล้ๆนิดเดียว เมื่อกี้มองมายังคลิปอยู่เลย <laughs> เปิด Google Map อยู่ตรงนู้น มาส่งตรงนี้ได้ไง
เออเมื่อกี้อยู่นู่นน่ะ
ใช่ยังชี้มาอยู่เลย
เดี๋ยวเราจะ วิ่งวนกลับไปทางไซ
วันนี้ก่อนเขาถึงเที่ยงพี่เขาจะไป60
เป็นไงบ้างพี่ตั้มออกมาข้างนอก
สนุกดีค่ะ
สนุกดีนะโอเค
เดี๋ยวส่งในไลน์กลุ่มนะอยู่ใกล้
ส่งไปเถอะ
ใกล้ใกล้จังเลยสะพานเจ็ด
อย่าได้กลัว
เข้าไปนี่ไง ยังวิ่งอยู่เลย ตรงนี้คนชอบไปวิ่งกันเคยไปไหม ที่สวนนะเคย ใช่ใช่ไปอุทยานอีกแล้วค่อยกลับ
อ๋อ ไปไหมครับไปไหมฮะ
พอละ พอละ
<laughs>
เดี๋ยวมันจะเลยไปถึงสนามหลวง
วันนี้ เดี๋ยวเราจะวิ่
มันลงไปใต้สะพานนิดเดียว
ง
เดี๋ยวมันจะลงไปถึงสนาม
สามสะพานแล้วใช่ไหม
สามสะพาน
หลวง
มองเห็น
วิ่งไป
มีสะพานแล้วบ้าง
สะพานพระนั่งเกล้า
ไม่ไกลมองเห็น
ครับ
เป็นไร
สะพานเจ็ดแล้วสะพานต่อไปสะพานอะไร
สะพานแล้วสะพานรับพระราม8หรือเปล่า
พระรามแปดเอามาทางนั้นไม่ไปแล้วแม่งไกลเกิน
<laughs>
เขาไม่ขายกาแฟเหรอ
กำลังตั้งเลย
เอาแล้วพวกเธอนู้นมัน
อ๋ออันนี้ตามมาถึงนี่เลยครับ
ตั้ง
พี่หมอแหละพามา
อ๋อ
หรือว่าร้านกาแฟไม่เปิด
เอา
เปิดครับเปิด
พี่บีกำลังมา
เป็นไงอาการเป็นไง
อย่าให้พูด
จะรีบกลับทำไม
ถึงสะพาน เข้าไปในคลองคาเฟ่เยอะครับ คือเขา